จุ่มกะพี่น้องจ้า ยายบัวลา ยายบัวลาพาพี่พาน้องมากินตำกล้วยจ้ะพี่น้อง เป็นจั่งใดคืออยากคักแท้ คือหิวคักแท้ส้มพี่น้องเอ้ย ลงทุนไปเอาฮอดตำบลสังปีพุ้นเด้พี่น้อง ไปเอาเฮือนย่าไปมามื้อหนึ่งหั่นพี่น้องเอ้ย ยกเคียมาเลย วัตถุดิบมีหยังแน่ กล้วยเม็ด มะเขือ มะเขือ ผักแก้วก็คือผักเกษตรข้างทางพี่น้องเอ้ย มะยม เออ น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ทันได้ตำเลย ต้นลำตะไคร้จ้ะพี่น้อง แล้วก็มีบักนาว ปลาแดก ปลาร้า น้ำตาล แป้งนัว แค่นี้จ้ะพี่น้อง บักขามบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีขายเด้อพี่น้อง ยายบัวลาบ่มีเงินซื้อพี่น้อง ยายบัวลาก็สิใส่แต่บักนาวกับบักยมเนาะพี่น้องเนาะ บักพริก แล้วก็ตำ ตำเลยพี่น้อง ตำเลย โอ้ย ขออนุญาตขัดสมาธิกับโต๊ะแขนเสียเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนแฮง ล้างเลยเด้อพี่น้อง กล้วยล้างเบิดเคียนี่ล่ะ ลูกชายว่าแม่มื้อนี้บ่ต้องเผ็ดปานใดเด้อ มื้อวานแสบท้องว่าซั่น เผ็ดหลาย มื้อนี้ก็บ่เผ็ดปานใด บักพริก 10 กว่าหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง ถือจะกินบักพริกน้ำลายยายบัวลาก็ไหลแล้วพี่น้องเอ้ย ปวดพะโล้เนาะ ตำบักพริกบ่แหลกพี่น้องเอ้ย เติมแป้งนัวจักหน่อย อย่าใส่หลายเด้อแป้งนัว น้อยๆ พอ ก็ลมดีอยู่ดอกพี่น้อง แต่หากฮ้อนฮ้อน โอ้ย เอาหยังพี่น้องเอ้ย แหลกแล้ว ตะไคร้ลงไป วัตถุดิบมื้อนี้ได้ซื้ออีหยังแน่บ่พี่น้อง นี่ล่ะ ซื้อแต่พวกนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยมาแต่เฮือนย่า บักยมเฮือนย่า บักยมยายบัวลานั่นมีอยู่หน่วยบ่ทัน ผักเกษตรข้างทาง บักนาวนี่ต้นเจ้าของ ตะไคร้นี่ต้นเจ้าของเลยพี่น้อง บักนาว อีหยังนี่ บักพริกไปซื้ออยู่จ้ะ ใส่ตะไคร้หลายๆ พี่น้อง หอม ตำไปนำ กลืนน้ำลายไปนำ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีมะเขือคืนใส่พี่น้อง มะเขือคืนบ่ได้ใส่ มันบ่มี มะเฟืองบ่ใส่ดอกจ้ะพี่น้อง มะเฟืองกินหลายก็บ่ดี น้ำข่าบ่ใส่เด้อจ้ะเด้อ หอมคักพี่น้อง หอมกล้วย เอาจักหน่วยพี่น้อง เอาจักสามหน่วยเนาะจ้ะเนาะ นั่นๆๆ เห็นบ่ ขาแม่น่ะ เห็นบ่ เอามา นี่ เวลาจะมาใกล้ๆ จะมาใกล้ๆ นี่ สองหน่วยก็พอมั้ง อื้อหือ สองหน่วยก็พอ พอบ่ สองหน่วย พอเนาะ โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย เอาละ เอาไว้ถ้ายำแน่ บักยมหน่วยตรงๆ ลงไป โปรดระวังขุมตาเด้อพี่น้องเด้อ เด่นใส่ตานี่ ตำแบบมีกะเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ เขือพี่น้อง ตำแล้วก็เขือ ใส่บักเขือสุก บักเขืออันนี้ยายบัวลาว่าหอมแม่พี่น้อง แต่ว่าอยากให้แซ่บคัก อันกะบักเขืออันนั้นแหละพี่น้องเอ้ย บักเขือคืนเนาะ ปีนี้ยายบัวลาบ่มีบักเขือคืนกินดอกพี่น้องเอ้ย ไปหาแนววันไหนมาปลูกดอก แป้งนัวใส่แล้ว นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย กินแต่น้ำเบิดเลย นี่ปลาแดกนี่ละยายบัวลามักคัก ลาไปเอาซ้อนมาอีกเบิ่งลูก ซ้อนนี้ลงบ่ได้ มีแต่พริก หอม โอ้ย ละ ซีมตัวหั่น น้ำๆ เลย อันนี้ซีมแล้วพี่น้องเด้อ พอ แซ่บ แซ่บแฮง แซ่บบักคักพี่น้องเอ้ย อุ้ย ลืมใส่บักนาว บ่ต้องใส่ มันส้มแล้ว สิใส่มันหอมจักหน่อยบ่ เอ้า น้อยๆ ใส่มันหอม น้อยๆ น้อยๆ พอ แซ่บคัก แบ่งผักออกก่อน บ่ต้องเอาออก ให้อยากสด ย้ายหม่องก่อนจ้ะพี่น้อง ฝนรินแล้วจ้ะพี่น้องจ้า ฝนย้อยแล้ว อุ้ย เบิ่งน้ำพี่น้อง มา มาจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ นำกันกับยายบัวลา เมนูน้ำลายแตก ข้าวเที่ยงบ่ทันได้กินเด้พี่น้อง หากสิกินส้มซะก่อน สุดยอด ขึ้นดัง ลองซดน้ำกับบักยมมึง ป๊าด บักยมย่างส้ม จวดคักพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็แซ่บยามนั้น อื้อหือ เผ็ด มันมีบักนัดใส่นำเนาะพี่น้อง คือสิแซ่บ บักนัด สับปะรด สับปะรด มะเขือกรอบๆ เผ็ด จักสิอยากคักบ่คักพี่น้องเอ้ย ลงทุนขี่รถจากบ้านยายบัวลา ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับมือซ้าย ไปบ้านย่า ไปเอากล้วยเม็ด ระยะทางจากบ้านยายบัวลาไปหาบ้านย่าก็ว่าแม่น 20 กิโลพุ้นล่ะพี่น้อง แต่เฉพาะขาไปนี่จ้ะพี่น้อง คันแม่นไปกลับก็ประมาณจัก 40 โลนี่ล่ะมั้งจ้ะพี่น้องจ๋า อยากเนาะ แถวบ้านก็บ่มีขายเนาะพี่น้อง ตำกล้วยเม็ด หากินยาก อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อีกคำหนึ่ง คำเดียว คำหนึ่ง ยำแฮงบ่ได้ สิถืกอันในบักยม แข้วสิหัก ตำบ่หนีกินบ่หนีเลยจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ ตำกล้วย ตำแบบบ้านๆ ตำแบบง่ายๆ จ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆ ส่วงๆ อีกคือเก่า ตำกล้วยในเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายท้ายสุดยายบัวลาขอตัวจากพี่ลาน้องจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย เผ็ดน้ำมูกไหลน้ำมูกย้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากพี่ลาน้องจ้า จุกะจ้า ฝนมันรินแล้วจ้ะพี่น้อง